สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับ วันที่ 3 มีนาคม 2564 นะครับ ก็มาดูเกี่ยวกับ 3 ดีลซื้อขายของเชลซีนะครับ ก็คือดอนนารุมม่า เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ แล้วก็แทมมี่ เอบราแฮม จากนักข่าวดีนโจนส์นะครับ จะสรุปมาฝากแบบจัดเต็มเลยนะครับ รวมไปถึงสิ่งที่เอ็นโกโล กองเต้ต้องปรับเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างนะครับ จากคำแนะนำของตำนานเชลซีคนหนึ่งแล้วก็เป็นรุ่นพี่ของเอ็นโกโล กองเต้ด้วยเดี๋ยวรอติดตามชมกันได้ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันนะครับ ยาถ่าย 123 แก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกนะครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับ หรือว่าตามร้านขายยาทั่วไปก็มีขายเช่นกัน แล้วก็มียาธาตุจอมทองครับ แก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยสั่งซื้อช่องทางเดียวกัน ทักไปบอกเลยนะครับว่ามาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทนะครับ ฝากตาม Clubhouse ของผมด้วยนะครับ ก็นี่ครับไปติดตามกันได้ตอนนี้คนตาม 1,100 คนแล้ว แล้วก็ผลงานของผมกับ Official ด้วยนะครับ ไปดูกันเยอะๆนะครับ เพิ่มยอดกันเยอะๆนะครับ รวมไปถึงฝากเพจน้องเอิญด้วยครับ เชียร์บอลกับเอิญนั่นเองครับ มาดูข่าวสารกันดีกว่านะครับ วันนี้ข่าวส่วนใหญ่จะเป็นการเอาข่าวของเมื่อวานมาขยายความเพิ่มเติมขึ้นจากนักข่าวคนละคนกัน ซึ่งอันนี้เป็น section ของดีนโจนส์นะครับ ดีนโจนส์ปกติแล้วเป็นนักข่าวที่ทำงานอยู่กับ Bleacher Report นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเขามาเขียนข่าวลงใน Eurosport เพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังกันแล้วเดี๋ยวค่อยสรุปในตอนท้ายนะครับว่ามีความน่าเชื่อถือหรือเปล่านะครับ เริ่มกันที่เรื่องของจานลุยจิ ดอนนารุมม่าครับ เมื่อวานนี้มีข่าวจากนิโกโลชีราสายฟุตบอลอิตาลีที่รายงานไป วันนี้ดีนโจนส์ก็มาครับ เขาบอกว่าเชลซียังคงติดตามสถานการณ์ของจานลุจิ ดอนนารุมม่านะครับ ผู้รักษาประตูเอซีมิลาน หลังจากที่นักเตะยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งกำลังจะหมดในซัมเมอร์นี้ ที่ผ่านมานะครับ มีข่าวว่าคุยกันมาหลายรอบและจะต่อกันหลายรอบและ แถมมิลานเองก็ไม่อยากเสียสตาร์คนนี้ออกไป แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ข้อสรุปเสียทีครับทำให้เชลซีพิจารณาอย่างหนักเลยครับว่าจะลองลุ้นคว้าตัวหรือเปล่า เพราะว่านี่คือหนึ่งในตัวท็อปของวงการนะครับที่กำลังจะเป็นฟรีเอเย่นซึ่งหมายความว่าเซ็นได้แบบฟรีๆไม่มีค่าตัว จ่ายแค่ค่าเอเย่นกับค่าเหนื่อยนะครับ นักเตะนะครับต้องการค่าเหนื่อยในสัญญาฉบับใหม่กับเอซีมิลานที่ 9.1 ล้านปอนด์ต่อปี ถ้าตีเป็นยูโรก็ประมาณ 10.5 ล้านยูโรต่อปีนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเอซีมิลานไม่เต็มใจจ่ายขึ้นมา ดอนนารุม่าก็คงไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วก็อาจจะเป็นเชลซีที่พร้อมลุยในดีลนี้นะครับ ดีนโจนส์ยังบอกด้วยว่าเชลซียังคงมองหาโอกาสในการปล่อยตัวเกป้าอารีซาบาลากานายด่านของเรานะครับเจ้าของค่าตัวสถิติโลกผู้รักษาประตูนะครับซึ่งถ้าเกิดขายขึ้นมาได้จริงๆเอดูอาร์เมนดี้ก็ไม่ได้การันตีมือหนึ่งต่อครับคืออาจจะมือหนึ่งก็ได้อาจจะมือสองก็ได้ไม่ได้การันตีเพราะเชลซีถ้าปล่อยเกป้าไปก็ต้องการคนใหม่เข้ามาเพิ่มการแข่งขันในซีซั่นหน้าซึ่งตอนนี้จารุจิดอนนารุม่าคือตัวเลือกต้นๆของเชลซีนะครับถามผมว่าสนใจไหมเอาไหมนะครับผมก็รู้สึกว่าถ้าไม่ได้เสียเกป้าและเมนดี้ยังอยู่ต่อผมว่าเชลซีก็ไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับเมนดี้อาจจะไม่ได้แบบ top class แต่ผมว่าก็ดีพอที่จะเป็นมือหนึ่งให้เราได้เพียงแต่ถ้าเกป้าท้ายที่สุดย้ายขึ้นมาจริงๆผมว่าดอนนารุม่าเป็นคนที่คู่ควรนะครับกับการที่เชลซีจะไปเอามาเพราะว่าเซนฟรีแววดีอายุน้อยหน่วยก้านก็ดีสูงใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเลือกได้ถ้าเสียเกป้าขึ้นมาจริงๆ ผมว่าเหมาะสมแต่ถ้าไม่เสียเกป้าผมว่าใช้เซตแบบซีซั่นนี้ต่อไปก็ไม่ได้เสียหายนะครับ ทีนี้ครับดีนโจนส์อัปเดต3ดีลนะครับไม่ได้มีแค่เรื่องของจานลุจิดอนนารุมม่านะครับผมแปลมาฝากแบบจัดเต็มเลยนะครับไปดูกันที่เรื่องของ แทมมี่เอบราแฮมกันหน่อยดีกว่านะครับแทมมี่เนี่ยก็มีรายงานจากดีนโจนส์เช่นกันนะครับดีนโจนส์บอกว่านักเตะนะครับเตรียมดูอนาคตตัวเองอีกทีในซัมเมอร์นี้นะครับโดยปัจจุบันเนี่ยเขาเหลือสัญญาถึงปี 2023 รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 80,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่เจ้าตัวอยากได้ค่าเหนื่อยใกล้เคียงกับโอดอยที่ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งเชลซีไม่เต็มใจจะจ่ายขนาดนั้นครับเพราะว่าเคสของโอดอยเชลซียอมให้เพราะว่าบาเยิร์นรอเซ้งต่อจริงๆนะครับคือถ้าไม่ให้เท่านี้คือไปบาเยิร์นแน่นอนนะครับส่วนตัวแทมมี่เองเนี่ยเขาก็บอกว่า อยากย้ายก็จริงอยากได้โอกาสอยากได้สัญญาฉบับใหม่ก็จริงแต่ดีนโจนส์บอกว่าต่อให้ไปทีมอื่นก็ไม่มีทางที่จะมีทีมไหนจ่ายค่าเหนื่อย 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ เซาท์แฮมป์ตันกับเวสต์แฮมกำลังให้ความสนใจนักเตะแต่กรณีของเซาท์เนี่ยเขาบอกว่าถ้ามาเนี่ยเต็มที่มากสุดก็ได้ 80,000 เท่าเดิมครับถ้ามา 80,000 นี่คือเป็นนักเตะค่าเหนื่อยแพงสุดของเซาท์แฮมป์ตันแล้วนะ แต่ถ้าเกิดไปเวสต์แฮมอาจจะได้สูงกว่านั้นหน่อยเพียงแต่ก็ไม่มีทางถึง 120,000 ปอนด์แน่นอนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของแทมมี่นะครับไม่ได้มีแค่รายงานของดีนโจนส์ในวันนี้นะครับแต่ว่ามี account วงในของเวสต์แฮมครับชื่อว่า Ex West Ham United Employee นะครับเป็นวงในของ West Ham เลยนะครับเขาบอกว่าแทมมี่เนี่ยเป็นเป้าหมายของ West Ham จริงๆเนื่องจากเดวิดมอยส์ชื่นชอบฝีเท้านักเตะมากนอกจากนี้ครับแม้ว่าเมสันเมาท์จะสนิทกับเดแคนไรส์กองกลางตัวรับของ West Ham มากที่สุดแต่เอาจริงๆก็บอกแทมมี่ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับไรส์เหมือนกันรุ่นเดียวกันนะครับทำให้เวสต์แฮมก็มองถึงเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยเชลซีจริงๆไม่ได้อยากเสียไปนะครับไม่ได้อยากเสียแทมมี่ไปแต่ถ้าคุยสัญญาใหม่ไม่ลงตัวจริงๆก็อาจต้องยอมขายในซัมเมอร์นี้ครับเพื่อให้ได้เงินก้อนโตกลับมานะครับนี่คือสถานการณ์แทมมี่ล่าสุดนะครับซึ่งมาจาก2สื่อคือดีนโจนส์แล้วก็ ex West Ham United Employee นะครับ2ดีลผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดีลที่3ครับก็คือเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ครับเหมือนที่บอกไปครับว่าวันนี้มันเป็นการขยายความจากข่าวของเมื่อวานซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เกี่ยวกับดีลของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์เอาฝั่งดีนโจนส์ก่อนนะครับดีนโจนส์เขาบอกว่าตอนนี้ดอร์ทมุนด์เริ่มมองหาตัวแทนเอาไว้บ้างแล้วครับเพราะมีแนวโน้มว่าอาจจะต้องเสียเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ในซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งมีหลายทีมในอังกฤษสเปนอิตาลีที่อยากได้ตัวฮาแลนด์ ว่ากันว่านะครับยูเซฟ เอนเนซิรีครับของเซบีย่าคือหนึ่งในคนที่ดอร์ทมุนด์จับตาอยู่นะครับปีนี้ยิงทุกรายการไปแล้ว17 ประตูแต่ก็ไม่ง่ายครับเพราะว่าเซบีย่าก็อยากต่อสัญญาฉบับใหม่เช่นกัน แล้วก็ดีลของฮาแลนด์เนี่ยมันมีรายงานเพิ่มเติมจาก London Evening Standard ครับเขาบอกว่าถ้าเชลซีอยากลุ้นคว้าฮาแลนด์จริงๆนะครับต้องได้สิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าสถานเดียวเพราะว่าอีก2ทีมจากแมนเชสเตอร์ทั้งแมนซิตี้แล้วก็แมนยูให้ความสนใจเหมือนกันและภาษีตรงนี้ดูดีกว่า แมนซิตี้เมื่อคืนก็ชนะจ่อแชมป์แล้วนะครับส่วนแมนยูทิศทางที่จะเป็นแชมป์อาจจะไม่มีแต่ทิศทางจบ top four ค่อนข้างสูงนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ Evening Standard ก็บอกว่าแมนยูได้เปรียบตรงที่โอเล่กุนนาโซชามีความสัมพันธ์ที่ดีกับฮาแลนด์นะครับเคยร่วมงานกันมาก่อนส่วนแมนซิตี้เนี่ยพ่อของฮาแลนด์เคยเป็นนักเตะอยู่ดังนั้นต่อให้เชลซีมีเงินมากแค่ไหนแต่ถ้าไม่ได้เล่น UCL ก็ไม่มีทางที่จะคว้าตัวได้เลย แต่ถ้าพวกเขาได้ไป UCL ขึ้นมาจริงๆนะครับ Evening Standard ก็บอกว่าภาษีของเชลซีจะไม่เป็นรอง 2 ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์นะครับนี่คือรายงานอัปเดตล่าสุดจาก 3 ดีลนะครับฮาแลนด์แทมมี่แล้วก็ดอนนารุมม่าทีนี้ครับเข้าสู่ช่วงของการกรองข่าวสารนะครับ ถามว่าดีนโจนส์น่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับถ้าโดยส่วนตัวของผมนะครับผมมองว่าเขาเป็น tier 2ครับคือไม่ใช่คนที่ไปเต้ามั่วๆไม่ใช่คนที่ไปเล่นมั่วๆแต่น้ำหนักความน่าเชื่อถือก็ยังไม่เท่าแมตต์ลอไม่เท่าฟาบริซิโอโรมาโนยังไม่เท่าพวกตัวท็อปพวกนี้แต่ผมว่าก็พอฟังได้แล้วส่วนใหญ่อะเหมือนกับดีนโจนส์เขาจะลองสังเกตดีๆผมลองดูหลายๆรอบที่ผ่านมานะครับอย่างเช่น เรื่องของค่าเหนื่อยดอนนารุม่าเนี่ยตรงกับนิโคโลชีราเป๊ะแล้วก็ค่าเหนื่อยของคาลัมฮัสซันโอดอยแมตต์ลอคือคนแรกที่บอกว่าปัจจุบันเนี่ยแทมมี่ได้ 80,000 นะครับซึ่งก็ข้อมูลตรงกันเป๊ะผมว่าดีนโจนส์เป็นนักข่าวที่พอฟังได้นะแต่เขาก็อ่านจากแหล่งอื่นมาเยอะเหมือนกันแล้วก็เอามาผนวกเขียนกับข่าวของตัวเองพอสมควรเพราะฉะนั้นผมให้ tier 2แล้วกันไม่ถึงกับเป็นข่าวเต้านะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าต้องเชื่อต้องฟังไฟบังคับว่าต้องฟังเท่านั้นถือว่าพอฟังได้ฟังหูไว้หูก็ต้องกรองนะครับดีนโจนแต่ว่าไม่ได้แย่นะครับผมตามเขามาเขาก็โอเคเลยนะแล้วก็แมตต์ลอก็ follow Twitter ของดีนโจนส์อยู่เหมือนกัน ส่วนกรณีของ ex West Ham United employee ถ้าเป็นข่าวเกี่ยวกับ West Ham เนี่ยเชื่อถือได้ครับอันนี้ tier 1ของ West Ham เลยนะครับแล้วก็ London Evening Standard ผมให้เป็น tier 2นะครับเท่ากับดีนโจนส์นั่นแหละจริงๆตะกี้เรื่องของดอนนารุม่าผมลืมเปิดอันนี้ให้ดูครับคนอาจจะสงสัยว่าปีนี้ผลงานของดอนนารุม่าดีขนาดไหนผมไปหาข้อมูลมาให้ถ้าดูเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์การเซฟสำเร็จนะครับดอนนารุม่าอยู่อันดับ 4 ของเกาโชเซเรียอาซีซั่นนี้ครับเซฟสำเร็จ 72% ก็อารมณ์ประมาณว่าโดนยิงมา 10 ครั้งเซฟได้ 7 ครั้งกว่าๆนะครับแล้วก็ปีนี้นะครับทางดอนนารุม่าเนี่ยเก็บคลีนชีทไปแล้ว 8 นัดนะครับเป็นอันดับ 2 ของเกาโชเซเรียอาไปรองแค่ซาเมียแฮนดานโนวิชของอินเตอร์มิลานนั่นเองครับก็ถือว่าผลงานปีนี้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับนี่คือข่าวสารซื้อขายที่นำมาฝากกันแต่ยังมีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจครับไปดูกันที่เรื่องของเบนชิลเวลกันบ้างดีกว่านะครับ อันนี้เป็นข่าวจากไซมอนจอห์นสันครับของ The Athletic UK ซึ่งอันนี้ tier 1ครับเชื่อถือได้แน่นอนครับ 100% นะครับแม่นยำมากนะครับ ไซมอนจอห์นสันบอกว่า เบนชิเวลไม่ได้รู้สึกโกรธเคืองโทมัสทูเคิลเลยครับที่ในยุคของทูเคิลเนี่ยตัวเขาเองไม่ได้เป็นตัวจริงแบบการันตีนะครับ จอห์นสันบอกว่าชิเวลเขาเหมือนกับรู้ตัวเองดีครับว่าตัวเขาอะฟอร์มตกตั้งแต่ช่วงท้ายๆก่อนที่แลมพาร์ดจะโดนปลดแล้วดังนั้นการที่ทูเคิลเข้ามาแล้วใช้แผนกองหลัง 3 คนจนเข้ากับมาร์กอสอลอนโซมากกว่าจึงเป็นสิ่งที่ชิเวลเข้าใจอลอนโซไม่ใช่แค่เข้ากับแผนหลัง 3 เพียงอย่างเดียวแต่ยังมีเรื่องส่วนสูงที่ช่วยลูกกลางอากาศได้ดีด้วย อย่างไรก็ตามครับไซมอนบอกว่าชิเวลก็จะขอสู้อย่างเต็มที่ครับคือเข้าใจที่ทำไมทูเคิลเลือกอลอนโซก่อนแต่จะขอสู้อย่างเต็มที่เพราะถ้าเกิดต้องมานั่งสำรองบ่อยๆมีโอกาสหลุดทีมชาติอังกฤษไปเล่นยูโรเหมือนกันเกมนัดล่าสุดนะครับที่เชลซีเจอกับแมนยูคือการดวลกันของแบ็กซ้ายเบอร์ 1 เบอร์ 2 อังกฤษตอนนี้ครับก็คือลุคชอกับเบนชิเวลลุคชอวันนั้นสร้างโอกาสไป 3 ครั้งเลยนะแต่ชิเวลก็มีส่งสวยๆให้ซีเยกยิงแต่ว่าไปติดเซฟ DKR อย่างไรก็ตามครับชิเวลวันนั้นผ่านบอลมากกว่าลุคชอนะครับ53 ต่อ 47 ครั้งแล้วก็แม่นยำกว่าด้วยครับ 86.8 ต่อ 80.9% อันนี้เป็นข้อมูลจากทาง The Athletic UK ก็สู้กันครับต้องยอมรับนะครับว่า กับการเป็นวิงแบ็กชิเวลยังไม่ถนัดเท่าอลอนโซจริงๆแต่จริงๆผมว่าเกมเจอแมนยูผมว่าเขาเล่นได้ดีขึ้นนะถ้าเทียบกับนัดที่เจอกับวูฟแฮมตันนัดแรกของทูเคิลวันนั้นชิเวลเล่นไม่ดีเลยครับ แต่นัดล่าสุดที่เจอแมนยูผมว่าดีขึ้นผมว่าชิเวลก็เหมือนริสเจมอ่ะคือริสเจมถนัดเป็นฟูลแบ็กแต่กับวิงแบ็กเนี่ยก็ยังต้องปรับตัวปรับความเข้าใจอีกพอสมควรเลยครับก็ต้องให้เวลากันต่อไปนะครับ ทีนี้ครับมาดูเรื่องของเอ็นโกโลกองเต้กันหน่อยดีกว่าครับนัดที่เจอกับแมนยูเนี่ยครึ่งแรกเล่นไม่ค่อยดีแต่ครึ่งหลังเล่นอย่างเทพครับครึ่งหลังคือแบบกองเต้ beast mode มาครับปัดกวาดแย่งบอลสุดยอดเลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดครับโคลดมาเกเลเล่ครับตำนานกองกลางของเชลซีนะครับซึ่งเป็นกองกลางตัวรับเหมือนกองเต้แล้วก็เป็นรุ่นพี่ทีมชาติฝรั่งเศสของกองเต้ด้วยนะครับเขาออกมาแนะนำหนึ่งสิ่งครับที่กองเต้ต้องฝึกเพิ่มเติมปรับเพิ่มเติมเพื่อให้สุดยอดกว่านี้ครับ มาเกเลเล่บอกว่า สำหรับผมแล้วเนี่ยผมคาดหวังในกองเต้มากกว่านี้อีกคือผมเชื่อมั่นและก็หวังในตัวกองเต้มากกว่าปัจจุบันนี้อีกเพราะผมเชื่อมาเสมอว่าเขาเก่งกว่าผมได้ เขาดีกว่าผมได้เขาสามารถผ่านตัวผมไปได้ผมคิดว่ากองเต้นะสิ่งที่ต้องปรับนะคือเขาต้องสื่อสารกับกองหลังมากขึ้นเขาต้องมีอำนาจในการพูดคุยมากกว่าเก่าเช่นอาจจะไปกระตุ้นกองหลังแล้วก็บอกกับกองหลังว่าเฮ้ยพวกคุณเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้เองผมจะคอยช่วยเหลือคุณนะครับผมจะอยู่ข้างหน้าพวกคุณและผมจะคอยปัดกวาดเกมรุกคู่แข่งให้กับพวกคุณเองส่วนคุณอยู่ข้างหลังผมคอยทำหน้าที่อยู่ข้างหลังผมให้เต็มที่ที่สุดนะครับก็ต้องมีการกระตุ้นคุยกับเพื่อนหน่อย มาเกเรเล่บอกว่ากองเต้สามารถมีภาวะผู้นำได้มากกว่านี้ผมรู้ว่าจริงๆเขาอาจจะเป็นคนขี้อายไม่ค่อยพูดแค่ทำงานของตัวเองไปแต่ผมคิดว่าสิ่งนี้มันปรับปรุงกันได้นะแล้วก็อยากให้กองเต้มีปากมีเสียงมากขึ้นจริงๆนะครับก็ผมว่าเป็นคำแนะนำที่ดีนะครับของโคลดมาเกเรเล่นะครับคือ เรื่องฝีเท้าไม่มีใครสงสัยในตัวกองเต้อยู่แล้วครับแต่ว่าเรื่องผมจำได้ว่าเคยมีกระแสจากต่างประเทศนะว่ามันมีบางนัดที่กองเต้ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมถูกไหมครับถ้าเกิดแบบเดฟไม่ได้ลงซิลวาไม่ได้ลงจอร์จินโญ่ไม่ได้ลงพวกนี้แต่กองเต้จะเป็นสไตล์แบบเงียบๆนะครับเพราะเขาก็มุ่งมั่นโชว์ฟอร์มในสนามเพียงอย่างเดียวแต่ว่ามาเกเรเล่ก็อาจจะมองว่าถ้ากองเต้แบบกล้าตะโกนบอกเพื่อนอะไรมากกว่านี้เพิ่มเติมเนี่ยกองเต้จะเจ๋งยิ่งกว่านี้อีกนะครับซึ่งเป็นคำแนะนำที่ดีจากตำนานรุ่นพี่ส่งต่อให้ว่าที่ตำนานรุ่นน้องนะครับ จากเรื่องของเอ็นโกโลกองเต้นะครับก็มีข่าวดีครับก็คือคาลัมฮัสซันโอดอยที่เหมือนกับนัดล่าสุดเจ็บหัวเข่านิดๆเนี่ยกลับมาซ้อมได้แล้วเช่นเดียวกับเตียโกซิวาครับที่ก็กลับมาซ้อมหมู่ได้แล้วเช่นกันนะครับไม่ต้องซ้อมเดี่ยวไม่ต้องซ้อมแยกนะซึ่งอาจจะนะครับอาจจะฟิตทันเกมเจอกับลิเวอร์พูลนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีปิดท้ายกันที่โทมัสทูเคิลครับนี่ครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Chelsea Pitch Owner Group แล้วนะครับก็ Chelsea Pitch Owner เนี่ยเหมือนกับเป็นชื่อย่อที่เรียกว่า CPO นะครับเขาเป็นกลุ่มที่มีกรรมสิทธิ์ในตัวสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีกรรมสิทธิ์ในการตั้งชื่อสโมสรเชลซีฟุตบอลคลับขึ้นมาด้วย นะครับซึ่ง ตอนที่เสี่ยหมีคิดจะสร้างสนามใหม่นะครับยังต้องขอกลุ่มนี้นะครับ CPO เสี่ยหมีเป็นเจ้าของสโมสรเชลซีแต่ตัวสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ย CPO เป็นเจ้าของนะครับเป็นกลุ่มที่แบบอยู่กันหลายๆคนคอยดูกรรมสิทธิ์ของสโมสรมาตั้งแต่เริ่มเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ย ทาง Chelsea Pitch Owner หรือว่า CPO เนี่ยก็ส่งใบเหมือนเป็นใบประกาศให้กับทางโทมัสทูเคิลนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ CPO เหมือนกันเป็นหุ้นส่วนนะครับเป็น shareholder นะครับของ CPO เหมือนกันซึ่งถ้าถามว่ามันมีความสำคัญขนาดไหนก็อารมณ์ประมาณเป็นใบประกาศให้เกียรติกันประมาณนี้นะครับซึ่งที่ผ่านมาพวกมูรินโญ่คอนเต้แฟรงค์ลัมพาร์ดก็ได้เช่นกันนะครับแต่ก็ยินดีกับทูเคิลด้วยนะครับที่ได้การยอมรับนะครับแล้วก็ได้ใบนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาฝากให้ในวันนี้นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งยาถ่าย123นะครับแล้วก็ยาธาตุจอมทองไปอุดหนุนกันได้รวมไปถึงผลงานของปีเตอร์โบ๊ทกับ Official ไปดูกันเยอะๆด้วยนะครับช่วงนี้ผมปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย